แล้วเราก็มาเลือกที่ตัว A แล้วเราก็จะได้ตัวอักษรตัวที่เราเราดาวน์โหลดมาตะกี้ ซึ่งอยู่ตรงไหน สักตรงหนึ่งนี้แหละ <laughs> ไม่แน่ใจ เอาเอาเป็นตัวนี้แล้วกันสมมุติ อ่ะอ่ะอ่ะโอเค เอารายละเอียดเดี๋ยวไปเสิร์ชกันดูไปไปลองเล่นกันดูแล้วกัน แล้วตัวหนังสือตัวหนังสือสีขาวใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่ามันกลืนไปหน่อย ไม่เอา อยากเอาตัวหนังสือที่มันแบบกระตุ้นกระตุ้นให้คนออกไปท่องเที่ยว ก็น่าจะเป็นสีส้มๆเหลืองๆ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง อืม ดูดูดูเด่นขึ้นมาเนาะ ทีนี้ มันยังไม่ค่อยโอเค ผมอยากจะให้มันดูมีมิติหน่อย ผมเพิ่มขอบเข้าไป ผมก็จะเข้าไปที่ขอบนะครับ แล้วก็ติ๊กให้มัน enable ติ๊กให้มัน enable ตรงนี้ มันถึงจะมีขอบ อ่า มีขอบแล้วนี่เห็นไหมครับ เลือกโดยสีของขอบเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ เราแตะเลือกสีได้ เราจะเอาสีอะไร ตะกี้ตัวอักษรเราสีส้มนะ ผมจะเอา เอาขอบสีเหลือง ว้าว แรงไป ขอบสีนี้ด้วย ครีมครีมหน่อย โอเค ดูสบายตาหน่อยนะ ผมรู้สึกว่าขอบมันหนาไป ผมก็จะมาปรับขอบตรงนี้ครับ ให้มันเล็กหน่อย โอเค เนี่ยดูสลิมขึ้นมาหน่อย Travel อ่า ได้แล้ว อ่า มีอะไรอีกครับ แตะที่ตัวหนังสือ แต่ถ้าเราจะแก้ไขเรามา เราก็ต้องแตะตรงนี้นะ แตะตรงนี้นะ แล้วแก้ไข แตะเลยปุ๊บ มันก็จะขึ้นเมนูให้เราเลือก ตะกี้เราเล่นขอบไปแล้วใช่ไหม เพิ่มเงาด้วยดีไหม เพิ่มเงา enable enable เงา ปึ๊บ เงาสีอะไรดีนะ เงาน่าจะเป็นสีขาวขาว เงาเป็นสีขาวๆก็ดีนะ ใส่สีขาวเข้าไป มันไม่ค่อยขาว เรามาเลือกขาวเองดีกว่า ก็ขาวแล้วนะ โอเค อ่า ขาวแล้ว โอเค คราวนี้มาทำ นี่เห็นไหมฮะ เห็นข้างหลังมันจะมี เห็นไหมฮะ ระหว่างที่ อ่า ศูนย์ไม่มีนะ พอผมลากมา มันก็จะมีเงาข้างหลัง shadow ขึ้นมาข้างหลัง เห็นไหมครับ เป็นเหมือน เหมือนมีเงาออกมาจากตัวหนังสือ ถอยระยะ โอเค ประมาณนี้พอ ติ๊กถูก นี่มีอะไรให้เราเล่นอีก เรืองแสงเรืองแสงก็เหมือนกับมีแสงไฟส่องมาจากด้านหลัง ตัวอักษร อ่าสีแดงแดงแดง เป็นตัวอักษรที่แบบว่าทรงพลังมาก โหเห็นไหมฮะมีออร่า มีออร่าสีแดงมาจากข้าง วูดประกายออกมาอย่างนี้เลยอ่าอุ้ยน่าอย่างนี้อย่างนี้ เป็นการเที่ยวที่แบบว่าเร้าใจมากโอเคมีตัวอะไรให้เราเล่นอีก นะครับ สีพื้นหลังเอาเรามาดูตรงนี้สีพื้นหลังคือ อะไร ตอนนี้เราลอง enable ก่อน มันควรจะเป็นสีอะไรดีสีพื้นหลังให้มันชัดๆก่อนนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ชัดๆก่อนทุกคนจะได้เห็นผมจะเอาเอาให้มันชัดๆอ่ะพื้นหลังสีเขียว เห็นไหมครับ ก็จะมีพื้นหลังสีเขียวถ้าไม่พอใจก็เอาพื้นหลังสี สีอะไรดีนะสีฟ้าฟ้าหน่อยก็ได้ อ่ะ ลองดู อืมเห็นไหมครับแล้ว พื้นหลังเนี่ย ถ้าเราติ๊กตรงนี้ครับ มันจะคาดยาวเลย ปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะคาดยาวเลยคือจากด้านซ้ายไปด้านขวา ถ้าเรา อ่า disable มันก็จะตุ๊บอยู่แค่นี้ นะ ส่วนตรงนี้ อ่าเดี๋ยวก่อนผมส่วนตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับ ว่ามัน จางจาง ว่ามันจางสีมันจางจางสีน้ำเงินที่เป็นฉากหลังเนี่ย มันสีไม่เข้มสมมุติผมอยากจะให้มันเข้ม ผมก็มาตรงนี้ครับ นะตรงนี้ ลากเลยปึ๊บเห็นไหมตัวอย่างตัวอย่างสีที่เรา ใช้ความเข้มมันก็จะแสดงให้เราเห็นตรงนี้ ถ้าผมลากกลับไปมันก็จะอ่อน อ่ะผมลากเข้มก่อนแล้วเราเราลองไปดูเห็นไหมครับ ว่าพื้นหลังสีเข้มเลย แต่ถ้ารู้สึกว่ามันดูแล้วอึดอัดก็เอาเอาให้มันจางลงหน่อย นะมันจะได้เห็นเป็น โปร่งแสงนิดนึง ติ๊กถูก โปร่งแสงยัง น่าจะโปร่งแล้วนะ อ่าโปร่งแล้วโอเคอ้าวต้อง enable ด้วยเอาไม่ใช่ enable ถูกแล้ว โอเคเรียบร้อย นะครับ มันยังโปร่งแสงไม่พอติ๊กอีกหน่อย ติ๊กตรงพื้นหลัง ให้มัน จางอีกนิดนึงจะได้เห็นชัดๆว่ามันจาง อ่าคราวนี้จางชัดเจนแล้วเห็นไหมครับ มองเห็นทะลุไปถึง background นู่น เป็นไงครับเข้าใจแล้วใช่ไหม อ่ะเรามาดูว่า layer มีอะไรอีก ตัวอักษรไปแล้วเนาะ media ไปแล้ว เอฟเฟกต์ อ่า เอฟเฟกต์มีอะไรบ้าง ปุ๊บ ลองเข้าไปดูที่เล่น เล่นเล่นหน่อย ดูซิ มีอะไรบ้าง ตัวนี้เราจะให้เอฟเฟกต์อยู่ตรงไหน เราจะให้เอฟเฟกต์อยู่ตรงนี้นะ ตอนจะจบ ตอนจะจบ อ่า รูปภาพ รูปโลกนี่ เราให้เอฟเฟกต์นี้มา มาเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ตรง เราจะให้เอฟเฟกต์เนี่ยมามีผลตรงช่วงนี้ ตรงไทม์ไลน์เส้นนี้ ผมเปลี่ยนสีปากกาก่อน มันแดงไปหมดเลย สีเขียวแล้วกัน เราจะให้เอฟเฟกต์มามีผลตรงช่วงนี้ เราก็ลาก เส้นไทม์ไลน์เนี่ยมาอยู่ตรงช่วงนี้ แล้วเราก็เลือกเอฟเฟกต์ปุ๊บ เอฟเฟกต์นี้มันยาวไปเราหดได้นะวิธีการยืดหดก็ง่ายๆนะครับ เอานิ้วหรือใครมีปากกาที่มันใช้กับหน้าจอได้ก็เอาแตะไว้ตรงแถบเนี่ยครับ ผมจะให้ตัวเอฟเฟกต์นี้มาตรงนี้ เราลองมา play ดูนะฮะว่าเอฟเฟกต์นี้มันทำงานยังไงปึ๊บ travel อ่าอย่างนี้เข้าใจไหมครับ คือมันเราลองดูเอาเอฟเฟกต์นี้ออกก่อนนะ เราไปดูเอฟเฟกต์อื่นมีอะไรบ้าง เราไป shopping effect กัน shopping effect กัน มีให้เลือกมากมายนะครับ ว่าแล้วแต่ mood and tone แล้วก็อยากจะให้มันสื่อความรู้สึกแบบไหน ตะกี้มันน่าจะเป็นการท่องเที่ยวน่าจะแบบอย่างนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย ลองดูนะ play ดูก่อน โอเค อันนี้ก็น่าสนใจนะ ดาวน์โหลดมาลองเล่นดู ติดตั้ง แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ตัวนี้ เอาเลือก มันยาวไปแล้วก็แตะ แล้วก็หดมัน คราวนี้เราลองมา play ดู ชูวิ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 โอ้โห สวยงาม อ่า